สวัสดีค่ะ รถยนต์มือสองราคาประหยัดนะคะ Toyota Corolla 3 ห่วงนะคะ 37,900 บาทค่ะทุกท่าน Toyota Corolla รถปี 1995 นะคะ ขับขี่ใช้งานได้สบายค่ะ ใช้น้ำมันนะคะ ไม่ติดแก๊สค่ะคันนี้ ราคาถูกๆเพียง 37,900 บาทเท่านั้นค่ะ ขับดีค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ ขับขี่ได้ปกติ แอร์เย็นช่วงล่างดี ภาษีไม่ขาด เอกสารมีครบ รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ ไปตามสภาพไปตามปีนะคะ รถมีอายุกันแล้ว แต่ก็ยังใช้งานได้ดี ขับขี่กันได้ปกตินะคะ มาในราคาถูกๆ และทางด้านเอกสารก็ครบพร้อมโอนกันด้วยค่ะ 37,900 บาท สนใจดูรถตัวจริงกันได้แถวบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี มีเบอร์โทรเจ้าของรถใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ โทรไปคุยกันก่อนได้ค่ะ ถูกใจนัดหมายไปขับไปทดลองดูกันก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ